อ่ะมาครับ วันนี้ ว่างๆ เดี๋ยวพามาแต่งข่านะครับ แต่งข่ามันหัวขาวๆงามๆนะครับ มีน้ำอยู่ นะสามถัง ถังแรก ถังที่สอง ถังที่สาม ถังแรกน้ำเปล่า ถังแรกน้ำเปล่านะครับถังที่สองผสมน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ10 ลิตร10 ลิตรน้ำ10 ลิตรผสมประมาณ แก้วเป๊กนึงนะครับ เสียบ หัวข่ามากนี่ ตัดใบออกครับ ตัดใบออกให้หมด ตัดใบแล้วมาแต่งราก ตัดรากออก ตัดรากออกให้หมดนะครับแล้วก็ขูดเปลือกออก ขูดไปจนมันขาวเบิดนะครับ ย่างบ่ฟ้าวก็เฮ็ดพิถีพิถันเนี่ย แล้วก็ตัดหัวดำๆออก ส่วนที่เป็นปลายหัวดำๆตัดออก ตัดออกมันเบิดนะครับมีตรงคมดีนะครับ ถ้าบ่คมมันจะสั้นนะมันจะดำ แล้วก็ไปล้าง น้ำแรก แล้วมาแช่น้ำผสมน้ำส้มสายชู กวนน้ำกาแฟไว้นะครับบึด มันได้หลายเปลี่ยนไม่ค่อยบอก นะ แต่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการเฮ็ด นี่คือการตัดใบ ตัดราก ตามปกติมันเลย เอาเปลือก หุ้มทั้งเบิดเอาออก เปลือกดำๆนี่ เดี๋ยวบ่ออกมือแกะบ่ออกขูดออกนะครับ แต่งให้มันดูดีๆนะ บางคนก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้นะ แล้วก็ตัด ส่วนที่มันดำๆนี่ตัดออก เหมือนเดิมครับ ล้างแล้วมาแช่น้ำส้มสายชูคือเก่า เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งสัก10 หัวนะครับเนาะ เดี๋ยวสิมามัดใส่กับข่าตะไคร้เบิ่งหนึ่ง ตัดใบตัดราก มื้อนี้ว่างนะครับ ของบ่มีหลาย เดี๋ยวมาเฮ็ดสู่เบิ่ง มื้อใดของหลายไปเฮ็ดอยู่ตลาด ไม่มีของเลย กันล่าง ตัดใบ ตัดราก ขูดออก ราก มาแช่น้ำส้มสายชู เดี๋ยวพักคลิปจะเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยว ได้จัก20 หัวได้มาต่อกันไหม เดี๋ยวจะมาเฮ็ดสู่เบิ่ง เอาละครับ หลังจากที่เราปอก รากออกเรียบร้อยนะครับ ตัดใบปอกรากออกมันก็จะเป็นสี มันจะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคครับมันนี้เราจะมามัด มัดกับมัดแค่มัด ที่แรกเนาะ มัดแค่จุๆกันไว้นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ 6 หัว นะมาเทียบกับฝ่ามือนะครับ ก็จะประมาณนี้6 หัว ฝ่ามือนี่พอดี เขาบ่ได้นับที่หัวนะครับเขาเบิ่งที่ขนาดหน้าตัดทางนี้ ก็ประมาณฝ่ามือนะครับ ประมาณฝ่ามือนี่แหละฝ่ามือวนๆนี่แหละนะ ประมาณนี้แหละก็สิได้10 บาทนะครับ แล้วก็มัด อันนี้วิธีแรกเด้อ ก็อย่างมามัดนะครับ มัดตรงหัวครับ มัดตรงหัวแค่นี้2 รอบนะครับ อันนี้คือเสร็จนะครับได้1มัด อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่2 <coughs> ตะไคร้มา ตะไคร้มานะครับ ตะไคร้มา1 2 3 3 หัว นะครับ ตะไคร้3 หัว กับอันนี้กับข่าอีก1นะครับ2นะครับ กับหัวน้อยข่าหัวน้อยใส่3นะครับ ข่าหัวใหญ่ใส่2เนาะ อันนี้ใส่3ให้เบิ้งนะครับ เสร็จแล้วตัดนะครับ ประมาณ คืบนิด ตัดที่ความยาว1 คืบนะครับ คืบหน่อยๆก็สิประมาณนี้เนาะ คืบหนึ่งนี่ ถ้ามันสูงก็สูงก็ประมาณนี้นะ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดออก แล้วก็ใบมะกรูดมานะครับ ใบมะกรูด มัดใส่ครับ มัดเทียบๆมันเพียงกันมันงามๆนะ อย่างมา อย่างมามัดนะครับ ได้เลยมัดหนึ่งขาดซ้ำยาง รอยาง อ่ะนี่นะครับ มัดไว้ สองรอบพอนะจ๊ะ ได้แล้ว อันนี้คือแบบที่สองนะครับ แบบที่สาม ข่าปอก มันเด้อ ตัดปลายออกครับ แหกมาเลย แหกมาจ้ะ แหกมาจ้ะแหกมา ครับ ลักษณะนี้เนาะ แกะออกครับมัน แกะมันเหลือแต่เปลือกที่มันกินได้ข้างในมันเหลือแต่ลำอ่อนมันนะ บางคนก็ปอกบนลงล่างบางคนก็ปอกจากล่างขึ้นบนนะครับแล้วแต่ผู้ใดถนัดนะ วิธีผมก็ถนัด <coughs> ปอกจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ หนึ่งหัว สักประมาณ 6-7 หัวนะครับ ตามที่เรา มัดไว้นะซ้ำเราเห็นมัดละ10 บาทนะซ้ำเรามัดปกตินี่แหละ ผู้ใดอยากปลูกอยากขายมา หัวที่สอง อันนี้หัวที่สาม หัวใหญ่ก็ ใส่4-5 หัวนะครับ หัวกลางๆก็ใส่6 หัว 7 หัว หัวน้อยก็8 หัว ตามปกตินะครับ หน้านี้หน้าฝนก็สิ หลายแน่นะครับหลายเจ้าต้องใส่หลายแน่นะครับ การแข่งขันทางการตลาดมันหลายนะครับ ต้องใส่เยอะเป็นธรรมดานะจ๊ะ บ่คือหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งนี่ใส่น้อยปานใดก็ได้ขายนะครับข่าว่าจะมีน้ำหด ก็ปลูกไตว่า ปลูกเที่ยเดียวเก็บเกี่ยวเป็น10 ปี นะ เดี๋ยวหลาน บวชหลานยังนี่ ขุดขายอยู่ได้คานปลูกเทื่อเดียวนะ เพราะมันบวชแต่ลูกหรือบวชหลานยังไม่ขายอยู่เด้ ปอก อันนี้คือเฮ็ดแบบปกตินะ ปกติแบบบ่รีบบ่เร่งนะครับ ยังเฮ็ดวิธีหนึ่งรีบๆให้เบิ่งนะ สี่ ห้า น้ำมันนี่สมมติ5หัวพอ หัวผมก็จุ่มจุขึ้นมานะครับ กระแทกมันกระแทกใส่พื้นนะครับพื้น โต๊ะพื้นนั่นนะเนี่ยให้มันเพียงๆกัน แล้วก็ขึ้นมาประมาณ ตอนนี้นะ นิ้วโป้งนิ้วชี้ขึ้นมาประมาณ15 เซนนี่ก็ม้วนลง คุณพับลงเลย นะครับม้วนอย่างนี้นะ แล้วก็ม้วนขึ้นมาครับม้วนจนมันสุดมันละปั๊บ สุดปึ๊บเอาเปลือกมันเนี่ย มันมีเปลือกกับเปลือกมันครับ แต่มียางเอายางเปลือกมันเนี่ยเคี่ยน เคี่ยนแสดงว่าเคี่ยนต่อแล้วก็หมุน คัดไว้ ได้ละวิธีที่3 10 บาท แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ เอาไหมแบบที่1 คามัด นะครับ เครื่องต้ม นะครับแล้วก็ขายเป็นกำนะครับ แล้วก็แบบขายเป็นกำนะจ๊ะอย่างนี้เนาะ แค่นั้นแหละครับง่ายๆบ่มีอย่างหลายนะครับผู้ใดขายบ่เป็นก็ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับคนมีนิดๆหน่อยๆปลูกอยู่นำบ้านนำเรือนนำซานนะครับก็ไปขาย เห็นเขาขายเขาก็ส่งขายดีแท้เอาลองเบิ่งครับ บ่ได้แพงนะครับความรู้มีไว้แบ่งปันกันนะจ๊ะ แบ่งปันได้ครับทบทวนได้นะครับถือว่าทบทวนไปในโตนะครับบ่ได้เสียหายอิหยัง ผู้ให้ก็ให้ความรู้นะครับ ผู้บ่รู้ก็สิได้รู้นะครับ ผู้ให้ความรู้ก็ถือว่าเป็นการทบทวน ความรู้ตัวเองไปในตัวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ